ครับ สวัสดีครับ ช่างหนึ่งช่วยซ่อมครับวันนี้เราจะพามากดมิเตอร์ไฟนะครับ เป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ จะมีตุ่มกดอยู่หนึ่งตุ่มครับ แล้วก็กดไปเลย ศูนย์เก้าศูนย์นี่จะบอกวันที่นะครับ วันที่ที่ติดตั้งนะครับ แล้วก็ ศูนย์เก้าหนึ่งครับจะเป็นบอกเวลานะครับ เวลานี้เวลาเท่าไหร่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นี่เราใช้ไฟไปกี่หน่วยนะครับ มันจะบอก ศูนย์ศูนย์เก้า เราใช้ไฟสูงสุดไปกี่วัตต์นะครับ ใช้ไฟสูงสุดไปกี่วัตต์ ส่วนสามร้อยนี่ไฟย้อนนะครับ พวกติดโซลาร์เซลล์ไฟจะย้อน สามศูนย์เก้า นี่ไฟย้อนรวมนะครับ ไฟย้อนรวม ศูนย์เก้าสาม ขณะนี้เราใช้ไฟกี่วัตต์ ห้าร้อย ไฟเข้ามาขณะนี้ สองร้อยสามสิบสาม โวลต์นะครับ ในบ้านตอนนี้ใช้ ห้าศูนย์สาม นะครับ ในบ้านตอนนี้ใช้ไฟกี่แอมป์ครับ แล้วก็ อาร์ เอฟ นี่ค่ากินไฟครับ นี่ครับวิธีอ่านค่าง่ายๆครับ ตามสไตล์ช่างหนึ่งครับ ฝากกดติดตามในเพจช่างหนึ่งช่วยซ่อมด้วยนะครับ ใน TikTok ใน YouTube ครับ ช่างหนึ่งเขาทองครับ สวัสดีครับ